จริงแล้วในฝั่งของการทดสอบเนี่ยคะแนนดีแต่ความเสถียรกับความร้อนไม่ดี AnTuTu ผมไป test มาเนี่ยนะครับสูงสุดนะที่วัดได้คือ สองล้านเจ็ดแสนสามพัน อุณหภูมิสูงสุดที่ผมวัดได้คือ สิบสองจุดห้า องศาสูงมากสำหรับการรัน AnTuTu เบาๆแค่ครั้งเดียว OnePlus สิบสาม ครับสามารถที่จะเปิดตัวเบิ้ล frame rate ได้นี่คือความเจ๋งของเขาครับมันชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นมาให้กันแต่ว่ามันเปิดได้เว้ยคือแบบตกใจมากพร้อมกันนั้นครับฟีเจอร์ upscale รูปภาพจาก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ให้เป็น หนึ่งจุดห้า เค ในเกม Genshin Impact ตัวนี้ทำได้ด้วยเท่านั้นยังไม่พอคุณสามารถเปิดไอ้สองอย่างเนี้ยไปพร้อมกันได้อีกคือคุณได้ทั้งความละเอียดที่เป็น หนึ่งจุดห้า เค คุณได้ทั้ง refresh rate ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมบ้าบอมากครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง แล้วก็รองรับฟีเจอร์ Display Port ด้วยนะเลนส์กล้องหลังกับกล้องหน้าเนี่ยครับทุกเลนส์สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ แบบ เอช ดี อาร์ ได้แล้วก็เลนส์หลักข้างหลังเนี่ยความละเอียดมันเป็น ห้าสิบ ล้านทุกเลนส์ดังนั้นมันถ่าย โฟร์ เค ได้ทุกเลนส์มันไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่แบบ โฟร์ เค หกสิบ นะเลนส์หลัก แปด เค เลนส์หลักอะไรเงี้ยแล้วก็เลนส์อื่นก็จะได้แค่ โฟร์ เค สามสิบ หรือไม่ก็ Full เอช ดี สามสิบ อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ครับทุกเลนส์สวิชไปสวิชมาได้ในในระหว่างถ่ายเหมือนเลยกับ iPhone แล้วก็ได้คุณภาพที่ดีมากๆกราบบ้านครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิว OnePlus สิบสาม นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ OnePlus ที่หลายๆคนเรียกร้องให้ผมทำคลิปรีวิวนะครับที่ผมซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มารีวิวเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะมาจากคอมเมนต์ใน YouTube ซะส่วนใหญ่และก็อีกฝั่งหนึ่งคือคอมเมนต์ใน community ของ OnePlus และก็ community ของพวกเรานะครับเครื่องนี้ผมซื้อมาจากร้านพี่แมนนะครับ โอ เอ็ม Second Hand นะใครอยากได้เครื่องนี้ต่อก็ไปจับที่ร้านเขาได้นะครับคลิปนี้เล่าให้ฟังขำๆแล้วกันว่าเอาไปใช้งานมาเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างที่เราชอบแล้วก็มีอะไรบ้างที่เราไม่ชอบนะครับเพื่อนๆก็ลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ทีนี้ OnePlus สิบสาม นะครับเอาไปใช้งานมาเนี่ยผมจะแบ่งเป็น สาม หัวข้อเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะมีเรื่องของการใช้งานทั่วไปเรื่องของการใช้งานกล้องแล้วก็เรื่องของการใช้งานเกมนะครับเปิดมาด้วยประเด็นแรกนะครับเรื่องของตัว performance นะครับ OnePlus สิบสาม นะครับมาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอ สอง เค นะครับขนาดหน้าจอใหญ่สุดๆเลยครับ หกจุดแปดสอง นิ้วแล้วก็เป็นจอ curve สี่ด้าน Panel เป็น AMOLED แบบ แอล ที พี โอ นะครับสามารถที่จะ Adaptive Refresh Rate ได้แล้วก็ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nit นะครับมีอย่างหนึ่งที่ผมชอบที่มาพร้อมกับหน้าจอนี้คือเรื่องของตัวสแกนนิ้วถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยผมชอบบ่น OnePlus หลายๆตัวมากว่าแบบเออสแกนนิ้วเมื่อไหร่จะเป็น Ultrasonic OnePlus สิบสาม สแกนนิ้วเป็น Ultrasonic ถามว่าทำไมผมถึงว้าวเพราะการใช้สแกนนิ้วแบบ Ultrasonic เนี่ยนะครับมันใช้งานง่ายปลอดภัยมือเปียกนะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างวันนี้ก่อนที่จะมาถ่ายที่นี่นะครับผมไปลองเอาน้องไปถ่ายรูปข้างนอกมาแล้วก็ฝนตกแล้วมันจะต้องสแกนนิ้วจ่ายเงินนะครับเฮ้ยอันนี้มีประโยชน์นะครับรู้สึกว่าเออชอบมากๆในการใช้งานสแกนนิ้ว Ultrasonic ของเขาถัดมาก็จะเป็นตัวชิปนะครับตัวชิปที่เขาให้มาเนี่ยครับเป็น Snapdragon แปด Elite ถามว่ามันดีไหมมันดีครับแล้วก็ความแรง AnTuTu เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแบบเกือบเกือบสามล้านอ่ะผม test ได้เนี่ยประมาณสองล้านเจ็ด สองล้านแปดนะซึ่งเวอร์ชันที่ผมซื้อมาเล่นเป็นเวอร์ชันเริ่มต้นเลยถ้าเป็นตัวท็อป แรม สิบหก ROM หนึ่งเทอะไรเงี้ยสามล้านมีให้เห็นแน่ๆตัวแรมครับอย่างที่เล่าว่าผมซื้อความจุเริ่มต้นมานะครับจะเป็นรุ่น แรม สิบสอง Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกแล้วก็เราสามารถอัปเกรดตัว Storage เพิ่มเติมได้อีกนะครับจาก สิบสอง บวกอีก สิบสอง ก็กลายเป็น ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ส่วนแบตเตอรี่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ให้แบตเตอรี่มาเป็น หกพัน มิลลิแอมป์นะครับเซลล์แบตเตอรี่เป็นซิลิคอนคาร์บอนแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับบางลงเบาลงความจุเยอะขึ้นชาร์จไวขึ้นด้วยนะครับพอเราไปเล่นเกมมาเนี่ยมันมีความแบบสวิงนิดนึงคือถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นเกมเบาๆครับแบตแม่งอึดมากพอเราไปเล่นเกมหนักๆแบตมันไหลมากเอออาจจะเป็นเพราะซอฟต์แวร์ที่ยังใหม่อยู่มั้งเพิ่งเปิดตัวอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ทราบนะแต่ว่าเออไล่ฟังว่าเราไปเจอมาเป็นแบบนี้นะครับส่วนแผ่นระบายความร้อนนะครับตัวนี้ก็มี Vapor Chamber มาให้นะครับมีแผ่นกราไฟต์มีจงมีเจลอะไรของเขาตามสไตล์ของเขานะครับโดยภาพรวมเนี่ยในส่วนของตัวการเล่นเกมนะผมว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วก็เกมที่ผมทดสอบมาเนี่ยครับจะมีทั้งหมดสี่เกมมี อาร์ วี มี พับจี แบบหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็มี Genshin Impact นะครับรวมถึง Honkai Star Rail ด้วยนะครับทั้งสี่เกมที่ผมไป test มาเนี่ยไม่เจอปัญหาเลยในการใช้งานจริงๆนะครับคือถ้าเป็นเกมเบาๆอย่างเช่น อาร์ วี สบายหายห่วงชิวๆได้เลยครับเล่นแบบไม่หงุดหงิดแล้วก็สามารถเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้แบบชิวๆในอนาคตถ้า อาร์ วี มันเปิดหนึ่งร้อยยี่สิบได้คุณก็เปิดไปเลยครับมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับหรือจะเป็น พับจี Mobile แบบหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมก็เล่นแล้วก็ฟินนะ frame rate แทบจะไม่ได้ลดต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบห้า เฟรมเลยส่วนเกมระดับสูงเวอร์ที่ผมไป test มาสองเกมอย่าง Honkai กับ Genshin Impact นะครับตัว Honkai เนี่ยผมว่าไม่เท่า Genshin ผมรู้สึกว่าผมชอบการเล่น Genshin Impact ในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มากกว่าสาเหตุที่ผมชอบมากกว่าเนี่ยเหมือนกับตัว Genshin Impact เนี่ยนะครับมันมีโหมดพิเศษที่สามารถเปิดได้เยอะกว่าละมั้งนะครับแต่ถามว่าความลื่นแตกต่างกันเยอะไหมไม่ได้เยอะครับยังไงความแรงระดับ Snapdragon แปด Elite กับเกมระดับ Genshin หรือ Honkai อ่ะมันชิวๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่า Genshin Impact เนี่ยมันจะได้เปรียบคือหนึ่งละเราสามารถที่จะเปิดกราฟิกสูงสุดนะครับเปิดหกสิบแล้วก็เล่นได้แบบเดิมๆแบบลื่นๆได้อยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ frame rate มันลื่นกว่านี้อยากได้หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมในแบบที่ iPhone เขามีกันโดยที่ไม่ได้กินสเปคมาก OnePlus สิบสามครับสามารถที่จะเปิดตัวเบิ้ล frame rate ได้นี่คือความเจ๋งของเขาครับมันชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นมาให้กันแต่ว่ามันเปิดได้เว้ยคือแบบตกใจมากพร้อมกันนั้นครับฟีเจอร์ upscale รูปภาพจาก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ให้เป็น หนึ่งจุดห้า เค ในเกม Genshin Impact ตัวนี้ทำได้ด้วยเท่านั้นยังไม่พอคุณสามารถเปิดไอ้สองอย่างเนี้ยไปพร้อมกันได้อีกคือคุณได้ทั้งความละเอียดที่เป็น หนึ่งจุดห้า เค คุณได้ทั้ง refresh rate ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมบ้าบอมากครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง แล้วก็รองรับฟีเจอร์ DisplayPort ด้วยนะผมลองไปต่อจอมาให้แล้วนะครับเล่นได้แล้วก็เสถียรลื่นด้วยนะครับส่วนความแรงจากการ test ในแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับอาจจะเป็นตัว AnTuTu Geekbench หรือ ทรี ดี Mark Wildlife เลยครับจริงแล้วในฝั่งของการทดสอบเนี่ยคะแนนดีแต่ความเสถียรกับความร้อนไม่ดี AnTuTu ผมไป test มาเนี่ยนะครับสูงสุดนะที่วัดได้คือ สองล้านเจ็ดแสนสามพัน อุณหภูมิสูงสุดที่ผมวัดได้คือ สิบสองจุดห้า องศาสูงมากสำหรับการรัน AnTuTu เบาๆแค่ครั้งเดียวเดี๋ยวจะบอกว่าตัวนี้ในหมู่บรรดาเรือธงทั้งหมดที่ผมมีอยู่นะครับเวลารัน AnTuTu แล้วจะร้อนมากที่สุดและกินแบตมากที่สุดความร้อน สิบสองจุดห้า องศากินแบตไป สิบเปอร์เซ็นต์ในการรัน AnTuTu test เออมันอาจจะเป็นที่ตัวชิปอาจจะเป็นที่ตัวแผ่นระบายความร้อนหรือจะเป็นที่ซอฟต์แวร์ก็ได้แต่เล่าให้ฟังว่าการทดสอบ AnTuTu เนี่ยเป็นแบบนี้คะแนนสูงครับแต่ร้อนแล้วก็กินแบตมากๆอีกอันนึงที่ผมตกใจเหมือนกันก็คือตัว Wildlife Stress Test นะครับแล้วก็ Wildlife Extreme Stress Test ผลลัพธ์ที่ได้หนักพอๆกัน Best Loop Score หกพันห้าร้อย ซึ่งสมาร์ทโฟนปกติ Best Loop Score มันจะประมาณ หมื่นหนึ่ง ตัวนี้ได้แค่ หกพันห้าร้อย และความ stability หรือความเสถียรตอน run Wildlife Extreme Stress Test ตัวนี้ได้ไปแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และเซอร์ไพรส์กว่านั้นนะครับ อุณหภูมิตอนทดสอบจาก สามสิบสอง องศาเด้งขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า องศาครับ น่ากลัวมากอะจริงไม่รู้เหมือนกันว่าร้อนขนาดนั้นได้ยังไง แล้วก็กราฟความร้อนพุ่งค่อนข้างไว ยังไม่พอแบตเตอรี่ในการทดสอบ ยี่สิบ รอบจาก ห้าสิบสอง เหลือ สามสิบสาม หายไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์กลมๆให้ก็ ยี่สิบ บ้าบอมากนะครับ นี่คือความร้อนที่เราไปเจอมาแล้วก็เอออยากจะมาแชร์เพื่อนๆได้ฟังว่าผมอ่ะคาดหวังว่ามันน่าจะดีกว่านี้และแบรนด์ OnePlus เป็นแบรนด์ที่เก่งเรื่องความร้อนมากๆ เก่งเรื่องของการเล่นเกมแบบนานๆโหดๆมากๆทำไมครั้งนี้มันถึงแปลกๆวะส่วนแบตเตอรี่ตอนที่เราเล่นเกมนะครับตอนแรกก็กังวลเหมือนกันเพราะว่าตอนที่เรา run stress test Wildlife Extreme เนี่ยนะครับมันกินแบตไปดุมาก แต่พอไปเล่นเกมจริงๆมานะครับผมไปทดสอบมากับ พับ จี Mobile หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอยู่ในเกณฑ์ที่อึดนะคือเหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่เขาให้มา หกพัน มิลลิแอมป์ถ้าคุณใช้งานน้องเขาในด้านที่มันหนักมากๆ มันจะลดไวแต่ถ้าเอามาใช้งานจริงหรือเล่นเกมในแบบที่มันทำได้อย่าง พับ จี หนึ่งร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ลดเยอะมากเหมาะสมกับแบตที่ให้มาเหมาะสมกับ ซี พี ยู เหมาะสมกับหน้าจอโดยภาพรวมถ้าใช้งานทั่วๆไป อย่างเช่นการเล่นเกมหรือโหมดเกมพิเศษที่เขาให้มาอย่างเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ Upscale ได้เปิด เอช ดี อาร์ ได้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก frame time frame rate ตอนที่เราเล่นเกมไม่มีอาการ lag ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นเลย นี่คือจุดที่ผมรู้สึกว่าผม happy กับมันละแต่พอเราไป run stress test หรือไป run แอปนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นผลลัพธ์ที่ได้มันกลับดูแย่ ความร้อนพุ่งปี๊ดแบตลดปื๊ดไม่เหมือนกับการใช้งานจริงเลยวะก็แบ่งเป็น สอง ฝั่งแล้วกันใครเป็นสายคะแนนสายแอปทดสอบอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ work นะครับสำหรับเครื่องที่ผมได้มานะแต่ถ้าเป็นสายใช้งานจริงผมว่า work มากอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพร้อมกับโหมดเกมอย่างตัวเบิ้ล frame rate ใน Genshin หรือการเปิดร้อยยี่ใน พับ จี ได้อะไรเงี้ยอ่ะผมโอเคแล้วนี่นี่คือ สอง ฝั่งที่อยากให้คุณรู้ไว้ก่อนนะครับหัวข้อถัดไปที่ผมอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันไว้ก็จะเป็นการใช้งานกล้องนะครับเพราะว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถามว่าเน้นกล้องไหมก็ไม่ได้เน้นมาก OnePlus เป็นแบรนด์ที่เน้น performance เป็นหลักอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่ากล้องแย่หรือเปล่าไม่เพราะ สาม สาเหตุหลักๆเลยครับหนึ่งสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับได้ไป co กับ Hasselblad ให้เข้ามาปรับจูนสีให้แล้วก็มีโหมด Portrait ของ Hasselblad เหมือนกันเลยกับแบรนด์ที่เน้นกล้องในเครือของเขา สอง สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ได้เลนส์ periscope ที่เป็น periscope สาม เอ็กซ์ แต่เป็น periscope สาม เอ็กซ์ ที่ตัวเล็กตัวบางตัวเบาและมีระยะการซูมที่ดีมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยมันน่าจะเป็นระยะประมาณ เจ็ดสิบมิลลิเมตรอะตอนนี้เป็น เจ็ดสิบสองมิลลิเมตรถ้าเราเทียบกับ gen ที่แล้วอะครับหลายๆคนนะที่ผมไปเจอมาในเน็ตคือบอกว่าเลนส์ซูมมันแย่ลงเพราะว่าความละเอียดจากที่แล้วอะมันเป็น หกสิบสี่ ใช่ปะตัวนี้เป็น ห้าสิบ แต่ผมอยากจะบอกว่าผมไปใช้งานจริงมาเฮ้ยผมว่าดีขึ้นนะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบคือความสามารถในการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ทุกเลนส์พร้อมกับถ่ายวิดีโอ แปด เค ได้ ทีนี้เอาไปใช้งานจริงมาครับถ้าเป็นใน part ของรูปภาพอย่างเช่นภาพนิ่งนะครับเลนส์หลักเป็นเลนส์ที่ผมรู้สึกว่าผมโอเคนะเลนส์หลักที่ให้มานะครับความละเอียด ห้าสิบ ล้านเซนเซอร์เดิมเลยครับ Sony Lytia แปดศูนย์แปด ดีไหมจริงๆอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแต่ไม่หวือหวาคือผมไปเทียบมากับ iPhone เทียบมากับ Samsung อะไรเงี้ยครับมีหลายๆซีนที่มันดูคล้ายกันเลยคือเดี๋ยวนี้มาตรฐานเรือธงอ่ะมันดีกันหมดแล้วครับมันไม่มีใครแบบแย่จ๋าแล้วก็ดีเวอร์นะครับมันจะอยู่ตรงกลางหมดเลยแต่ว่าตัวนี้เท่าที่ไปลองใช้งานมานะยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของเรือธงอยู่ใช้งานเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรที่หงุดหงิดเลยจากเลนส์หลักของเขาแล้วก็อีกอย่างคือที่ผมชอบนะ snap ไวเออ OnePlus เป็นแบรนด์ที่ snap ไว มากๆ ทั้งเลนส์หลักทั้งเลนส์ tele ทั้งเลนส์ ultra wide กดยิงแป๊ะแป๊ะแป๊ะติดหมดนะครับแล้วก็สีสันที่มันได้ออกมาเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกับแก๊ง vivo หรือว่า realme ในเครือเขาที่แบบว่าพวกนั้นจะติดหวานติด beauty ผมรู้สึกว่า OnePlus เป็นสมาร์ทโฟนที่เวลาถ่ายมาแล้วอ่ะจะให้ความรู้สึกที่แมนหรือว่าความรู้สึกที่แบบจริงมากกว่า Oppo หรือ Realme ส่วนอีกเลนส์หนึ่งนะครับที่ทำมาได้ดีเหมือนกันก็คือเลนส์ Periscope สาม เอ็กซ์ Optical Zoom นะครับแล้วก็ Digital Zoom เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับใช้งานจริงถ้าส่วนตัวผมนะช่วงกลางวันเนี่ยเก่งในระยะที่ไม่เกิน สิบ เอ็กซ์ หรือ สิบห้า เอ็กซ์ เก่งแต่ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยเริ่มไม่ค่อยเก่งละนะครับผมไปถ่ายเทียบมาเนี่ยทั้งกับ Samsung ทั้งกับ iPhone ถ้ากลางวันถ่ายคนผมว่าผมชอบตัวนี้มากกว่า Samsung iPhone อีกหลายๆรูปเลยคือมันจะให้ความแบบ contrast ที่กำลังโอเคเปิดหน้าเปิดเงาที่กำลังสวยถ่ายกลางคืนบางทีนะแบบถ่ายกลางคืนนะที่แบบเขาไม่ค่อยเก่งเนี่ยแต่ถ้าแบบระยะไม่ไกลมากเช่น สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ อะไรเงี้ยเฮ้ยมันเอาอยู่ว่ะมันได้ depth of field ที่ละลายหลังมันได้ความใสเคลียร์ของรูปภาพในระดับที่เราดูแล้วเราไม่ไม่ตะขิดตะขวงใจว่าแบบเออตัวนี้ไม่ใช่เรือธงนะอันนี้เป็นแค่มือถือ mid range นะมันไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยรู้สึกว่าเออมันมันมันก็เรือธงตัวหนึ่งอ่ะมันก็พอฟัดพอเหวี่ยงกับเขาได้แล้วก็ยิ่งเราไปผนวกกับ bokeh ของเขาอีกคือมันยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้สวยเลยนะครับแล้วก็ผมชอบรุ่นเนี้ยมันมาปรับ bokeh ทีหลังได้อ่ะมี เอ ไอ เอามาลบคนในแกลเลอรี่ให้อะไรก็ก็โอเคใช้งานได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเหมือนกันส่วนอีกเลนส์หนึ่งก็คือเลนส์ ultra wide นะครับหลายท่านอาจจะรู้แล้วผมเป็นคนที่ชอบเลนส์ ultra wide มากๆแล้วก็สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยให้ ultra wide มาเป็นความละเอียด ห้าสิบ ล้านพร้อมกับมีฟีเจอร์ auto focus มาให้นะครับเอาจุดที่ผมไม่ชอบก่อนแล้วกันมุมมองมันแคบปกติแล้ว ultra wide เนี่ยมันควรจะกว้างประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบสาม องศาอะไรประมาณนี้แต่สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับ ultra wide ไม่ได้กว้างเป็นพิเศษอะไรขนาดนั้นมันเหมือนกับเลนส์หลักที่กว้างขึ้นมาหน่อยนึงแค่นั้นเองนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นแบบนั้นแหละครับทำให้หนึ่งละความโค้งตรงขอบขอบเวลาถ่ายมามันไม่มี สอง ถ้าเราไปถ่ายกลางคืนหรือถ่ายในที่มันแสงน้อยอย่างเช่นใต้ร่มเงาต้นไม้อะไรเงี้ยครับเทียบกับ Samsung เทียบกับ iPhone เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ย detail มันดีสุดแล้วก็อีกเลนส์หนึ่งนะครับที่อันนี้ไม่อยากจะค่อยพูดเท่าไหร่ก็คือ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านตัวเดิมตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วนะครับกล้องหน้าเนี่ยจริงแล้วมันก็เป็นจุดพิจารณาของ OnePlus มาตลอดแคบไม่สามารถ auto focus ได้ถ่าย โฟร์ เค ไม่ได้ถ้าเป็นสมัยก่อนนะสามอย่างนี้โดนด่าทุกปีปีนี้มันไม่แคบและกล้องหน้าเนี่ยมันมีมุมมอง Super Wide Angle มาให้ก็คือ ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ แต่ถามว่า auto focus ได้ยังก็ยังแต่ว่าโอเคก็ ultra wide ได้แล้วก็ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ได้จากกล้องหน้าเออโอเคแล้วก็ skin tone ที่ได้เนี่ยอันเนี้ยเหมือนกันเลยกับ Oppo Vivo ครับมีความหวานหวานมีความแบบเปิดเงา beauty ตัดขอบเนียนๆอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามัน beauty เท่ากับ Oppo Vivo หรือ Realme ไหมส่วนตัวที่ผมใช้งานมานะไม่ได้ beauty ได้ขนาดนั้นนะครับมีความแบบกึ่งกลางระหว่างความสมจริงแบบ iPhone กับความ beauty แบบ Oppo ส่วนฟีเจอร์เสริมอื่นๆในการถ่ายรูปนะครับก็จะมีเรื่องของตัวโหมด Portrait ที่เขาไป co มากับ Hasselblad นะครับอันเนี้ยจะคล้ายๆกันเลยกับแบรนด์ที่แบรนด์น้องเขาอย่าง Oppo ที่แบบได้ใช้ Hasselblad ด้วยนะครับความรู้สึกตอนใช้งานนะดีกว่าในสมัย OnePlus สิบสอง OnePlus สิบเอ็ด ในแง่ของลูกเล่นโหมด Lighting Effect อะที่มันจะมีแบบว่าหมอกเอฟเฟกต์เรืองแสงเอฟเฟกต์ชวนฝันคือมันจะทำให้ภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยมันจะมีความ glow glow ฟุ้งๆชวนฝันเหมือนหนังเกาหลี แล้วก็สามารถ mix เข้ากับเอฟเฟกต์อื่นๆ ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ที่เป็นฟิลเตอร์เทพๆอะครับอย่างเช่นมรกงมรกตสดใสหรือฟิลเตอร์ใสอะไรเงี้ยที่เขาจำลองมาจากฟิล์มอะมันก็จะให้ภาพที่สวยมากกว่าที่ควรจะเป็นสำหรับแบรนด์ OnePlus ซึ่งเน้นกล้องเน้นเกมนะครับนี่คือสิ่งที่ไปเจอมาแล้วเออชอบว่ะลูกเล่นฟิลเตอร์เขาให้มาเยอะลูกเล่นแสง glow เขาก็ให้มาฟิลเตอร์ที่เป็นแบบว่าฟิล์มฟิล์มหรือ film look อะไรเงี้ยเขาก็ให้มาเนี่ยพร้อมกันนั้นครับเราเราใช้งานโหมด Portrait เนี่ยมันจะได้ระยะประมาณ ห้า ระยะเลนส์หลักปกติแล้วจะเป็น ยี่สิบสาม มิลใช่ไหมครับเราสามารถกดที่ หนึ่ง เอ็กซ์ อีก หนึ่ง ครั้งอ่ะให้กลายเป็น หนึ่งจุดสี่ เอ็กซ์ หรือว่า สามสิบห้า มิลได้ ซึ่งมันเป็นระยะเลนส์ fix ที่หลายๆคนชอบกันนะครับหรือจะเป็นตัวเลนส์ สอง เอ็กซ์ นะครับก็จะเป็น สี่สิบแปดมิลลิเมตรแล้วก็เลนส์ สาม เอ็กซ์ ที่เป็นระยะ เจ็ดสิบสามมิลลิเมตรแล้วก็กด สาม เอ็กซ์ ได้อีกหนึ่งครั้งกลายเป็น สามจุดสี่ เอ็กซ์ หรือว่า แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับก็เป็นระยะเลนส์ที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับเท่ากับว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เรามีโหมด Portrait เนี่ยทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เลนส์ให้ได้ใช้งาน คือเขาจะจำลองเลนส์ที่เป็นระยะเทพๆเนี่ยใส่เข้ามาให้ ถ้าเราถ่ายมาแล้วเรารู้สึกว่าเออเราอยากให้มันเบลอมากกว่านี้หรือเบลอน้อยกว่านี้นะครับจากโหมด Portrait ที่เขาเซตมาให้เนี่ยเราสามารถไปปรับต่อทีหลังได้อีกนะครับในหน้าแกลเลอรี่ของเขานะครับส่วนงานวิดีโอนะครับอันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเลนส์กล้องหลังกับกล้องหน้าเนี่ยนะครับทุกเลนส์สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ แบบ เอช ดี อาร์ ได้ แล้วก็เลนส์หลักข้างหลังเนี่ยความละเอียดมันเป็น ห้าสิบ ล้านทุกเลนส์ดังนั้นมันถ่าย โฟร์ เค ได้ทุกเลนส์มันไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่แบบ โฟร์ เค หกสิบ นะเลนส์หลัก แปด เค เลนส์หลักอะไรเงี้ยแล้วก็เลนส์อื่นก็จะได้แค่ โฟร์ เค สามสิบ หรือไม่ก็ Full เอช ดี สามสิบ อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ครับทุกเลนส์สวิตช์ไปสวิตช์มาได้ในในระหว่างถ่ายเหมือนเลยกับ iPhone แล้วก็ได้คุณภาพที่ดีมากๆ การวัดแสงชอบติด over ไปนิดนึงแล้วก็จะมีความแบบติดอมชมพูหน่อยๆนะครับจะเป็น character ของเขาเลยคือชอบติดอมชมพูนิดนึงนะครับใน gen ที่ผมได้มานะแล้วก็ auto focus ไม่แย่แล้วนะครับกันสั่นดีหรือยังก็ก็กลางๆ ไม่ได้ถึงขั้นดีแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่รู้สึกว่าถ้าจะเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันหรือถ่าย short clip ถ่าย reel สั้นๆอะไรเงี้ยมันไม่แย่เลยนะครับมันอยู่ในเกณฑ์ที่ยังแบบรู้สึกว่าใช้งานได้แล้วเออนี่แหละคือเรือธงของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับถ้าให้นึกถึงจุดพิจารณาในการใช้งานวิดีโอถ้าผมนึกออกนะก็จะมีอยู่แค่วิดีโอตอนซูมไกลสุดที่รู้สึกได้เลยว่าสู้ iPhone กับสู้ Samsung ไม่ได้นะครับอย่างตอนที่ผมไปซูมไกลสุดเนี่ยนะครับในภาพนิ่งอ่ะมันยังพอเหลื่อมๆกับ iPhone 16 Pro Max อยู่แต่ไม่ชนะ S ยี่สิบสี่ Ultra นะ S ยี่สิบสี่ Ultra คือซูมโกงมากนะครับแต่พอเป็นวิดีโอเนี่ยอันนี้เห็นชัดเลยว่าคนที่เริ่มต้นจาก สาม เอ็กซ์ Periscope กับคนที่เป็น ห้า เอ็กซ์ Periscope เนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วก็การ reduce noise อะไรก็ไม่ได้เก่งเลยครับ noise วิ่งระยิบระยับมากกลางคืนนี่เห็นชัดมากเวอร์ก็เลยเออถ้าให้เป็นจุดพิจารณานะเลนส์ tele ตอนซูมไกลสุดไม่ work เลยนะครับกับอีกอันนึงก็คือการเอาไปถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แบบยาวๆนะครับวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับแบบไม่เปิด เอช ดี อาร์ นะเอาไปถ่ายยาวๆมาแสงจอไม่ drop นะครับเท่าที่ผม test คือผม test ในที่ร่มนะครับแล้วก็ไม่ตัดนะครับสามารถถ่ายยาวๆได้ครบชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ลดไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้ว่าคุณจะไปถ่ายวิดีโอยาวๆหรือเปล่าแต่ผมบอกไว้ก่อนเผื่อว่าคุณจะไปใช้ไลฟ์เผื่อว่าคุณจะไปใช้ในการถ่ายวิดีโอ time lapse หรือคุณจะไปถ่ายคลิปรีวิวเหมือนเราอะไรเงี้ยครับโอเคอย่างน้อยมันถ่ายยาวๆได้แล้วก็ไม่ตัดแล้วก็แบตเตอรี่ลดไปก็ไม่ได้เยอะนะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง ชั่วโมงนี่ผมว่าเหมาะสมกับความเป็น OnePlus หน้าจอแบตเตอรี่ที่ให้มา หกพัน เอออันนี้คือสิ่งที่ไปเจอมาด้วยนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานกล้องแล้วก็วิดีโอนะครับโดยภาพรวมผมว่าผมชอบภาพนิ่งนะวิดีโอผมก็โอเคนะครับไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แย่แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่มันแบบดีเวอร์ค่อนไปทาง กลางๆค่อนไปทางดีแล้วกันคือเหมาะสมกับความเป็นเรือธงที่เน้นเกมเน้นสเปคเน้นความแรงนะครับแต่ว่าได้เท่านี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆแล้วแล้วก็ gen เนี้ยไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันแต่ว่าเขาสามารถทำให้เลนส์กล้องเขาอะบางกว่า gen ที่แล้วได้อย่าง gen ที่แล้วเนี่ยผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเลนส์กล้องมันจะนูนขึ้นมาหน่อยหนึ่งอันเนี้ยบางลงแล้วก็เบาลงเวลาใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันเป็นมิตรกับข้อมือเรามากขึ้นแต่ถามว่าบางสุดเบาสุดไหมไม่อย่าลืมนะครับว่าหน้าจอมัน หกจุดแปดสอง นิ้วยังไงมันก็หนาแล้วก็หนักมากกว่าสมาร์ทโฟนทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับแต่เทียบกับ Samsung เทียบกับ iPhone ที่ผมมีอยู่ไอ้ที่เบากว่านี่คือสิ่งที่เจอมาแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังไว้นะสุดท้ายก็คือการใช้งานทั่วๆไปนะครับซึ่งมันเสียดายเพราะมันขาดไปหนึ่งอันที่มันเป็นจุดเด่นของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เลยคือการใช้งานคู่กับ เอ ไอ นะครับต้องบอกก่อนว่าเครื่องขายจีนที่เราเล่นเนี่ยมันมี เอ ไอ มาให้แต่มันไม่รองรับภาษาไทยแล้วก็ใช้งานในไทยไม่ได้เออเผื่อว่าคุณจะซื้อมาแล้วแบบเออมันนั่งเล่นเฮ้ยไม่ใช่มันมี เอ ไอ นี่พี่คือมันมันมันใช้งานไม่ได้ครับมันใช้ได้แค่ตัวเดียวเองมันก็คือตัวแปลหน้าจอที่แบบจะต้องไปลิงก์กับตัวภาษาจีนอีกทีนึงเลยก็เลยเออใครอยากเอาไปใช้งานก็ลองไปใช้งานดูแล้วกันนะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยมันคือเครื่องจีนถ้าคุณอยากลองใช้งาน เอ ไอ คุณต้องไปซื้อเครื่อง global หรือว่าเครื่องยุโรปหรือว่าเครื่องอินเดียอะไรแบบนั้นเอานะครับนี่แชร์ไว้ก่อนเลยนะทีนี้อีก part หนึ่งก็คือการใช้งานทั่วๆไปที่แบบไม่ได้มี เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าเรา test ไม่ได้นะครับการเล่นโซเชียลมีเดียดูหนังฟังเพลงไถฟีดโซเชียล TikTok IG Facebook ที่เจอมาเนี่ยยังไม่มีปัญหาอะไรเลยลื่นปื๊ดสกืดการทุกแอปแล้วก็แบตเตอรี่ลดไปค่อนข้างน้อยร้อนไม่ได้เยอะมากอยู่ในเกณฑ์อุ่นๆคือแตกต่างกับการทดสอบผ่านแอปเหลือเกินแล้วก็แบตเตอรี่ตอนใช้งานทั่วไปเนี่ยนะครับ Screen on time หรือว่าการใช้งานแบบเปิดหน้าจอตลอดเวลาเนี่ยครับอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะพอเลยนะครับมีคนไปทดสอบมาเนี่ยอยู่ได้ประมาณแบบเกือบเกือบเก้าชั่วโมงเลยนะ Screen on time สูงนะสำหรับสมาร์ทโฟนแบรนด์ OnePlus เนี่ยถือว่าสูงมากแล้วก็สูงกว่า OnePlus สิบเอ็ด OnePlus สิบสอง ด้วยเออก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับนี่คือแชร์ได้ฟังไว้ว่าถ้าใช้งานทั่วๆไปดูหนังฟังเพลงทั่วๆไปอะไรเงี้ยเออโอเคนะครับแล้วก็ลำโพงอันนี้ผมชอบมากลำโพงกับมอเตอร์สั่นเนี่ยเป็นสองเรื่องที่แบบถ้าคุณใช้ OnePlus มาโดยตลอดอ่ะคุณรู้สึกว่า gen เนี้ยแม่งเซอร์ไพรส์อย่างลำโพงอ่ะผมรู้สึกว่ามันดีกว่าสมาร์ทโฟนเรือธงหลายๆแบรนด์ที่เพิ่งเปิดตัวมาแล้วก็ยังไม่ได้เปิดตัวแล้วก็ใกล้ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้เนี่ยตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนไปทางดีเลยแล้วก็มอเตอร์สั่นรู้สึกได้เลยเว้ยว่ามอเตอร์สั่นมันดีตอนที่เราไปเล่นเกมที่มันรองรับ โฟร์ ดี Shock อะครับมีความแบบ dynamic มีความแรงมีความนุ่มในแบบที่เกมเมอร์ชอบจริงยอมรับเลยว่ามอเตอร์สั่นแม่งของจริงว่ะอ่ะมาลองฟังเพลงดูสักนิดนึงครับ โอเคอ่ะลองฟังของ Samsung ดูนะ อ่ะทีนี้ลอง iPhone ดู โอเค เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นกราฟเสียงขึ้นมาให้แล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมนะผมว่าอาจจะไม่เท่ากับ iPhone แต่มีบางย่านที่ดีกว่า Samsung นะครับ ความดงความดังอะไรเงี้ยสู้ได้เลยนะครับลำโพงดีขึ้นนะครับ แบบรู้สึกได้เลยนะครับสำหรับผมนะกับอีกอันหนึ่งนะครับที่ไปใช้งานมาแล้วชอบมากก็คือตัวฟีเจอร์ Fast Charge ของเขานะครับ อย่างที่บอกครับว่าผมมีเครื่องหลัก สอง เครื่องก็คือ S ยี่สิบสี่ Ultra แล้วก็ iPhone 16 Pro Max นะครับ ไอ้สองตัวเนี้ยมันชาร์จช้ามากครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นเรือธงของปี สองพัน พันยี่สิบสี่อ่ะศูนย์ถึงร้อยมันนานมากประมาณแบบชั่วโมงนึงอ่ะซึ่งมันหงุดหงิดครับผมเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบ fast charge ไวๆอะไรเงี้ยตัวนี้ให้ fast charge มา หนึ่งร้อย วัตต์แล้วก็ให้เลยในกล่องพร้อมใช้งานนะครับทั้งตัวหัวทั้งตัวสายนะครับแล้วก็ wireless charge ห้าสิบ วัตต์ได้ power share wireless ให้คนอื่นได้ ยี่สิบ วัตต์หรือว่าจะเป็นผ่านสาย ซี ทู ซี ให้คนอื่นเขา สิบ วัตต์อะไรเงี้ยมันก็มีมาให้ครบนะครับความเร็วในการชาร์จที่ไปทดสอบมานะครับสิบ นาทีเราจะได้แบตเตอรี่มา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ นาทีเราจะได้แบตเตอรี่กลับมา เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบ นาทีเราจะได้แบตเตอรี่กลับมา เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สี่สิบหก นาที ผมเอาอะแดปเตอร์ชาร์จ third party อ่ะเสียบชาร์จอ่ะไฟเข้าแรงมาก ผมไม่แน่ใจนะว่ากี่วัตต์เมื่อคืนผมไม่ได้เอาตัววัดไฟไปแต่ว่าไฟเข้าแรงใครที่มีอะแดปเตอร์ชาร์จ third party อย่างเช่น Cuktech Aukey แซด เอ็ม ไอ อะไรพวกเนี้ยเสียบชาร์จได้เลยครับแม่งขึ้นไวส่วนฟีเจอร์เสริมอื่นๆนะครับที่เขาให้มาแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะหลักๆก็จะเป็นนี่แหละ Alert Slider นะครับปุ่มที่แฟนคลับ OnePlus อย่างเราชอบเหลือเกินนะครับแต่ว่าตอนนี้ Oppo เขาไปใส่มั่วซั่วหมดแล้ว <laughs> เอกลักษณ์ที่แบบว่ามีแค่เขาตอนนี้ก็ไม่ได้มีแค่เขาแล้วครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้แล้วก็เออมันไม่ได้ขายในไทยเนาะไปรอซื้อ Oppo นะครับหรือจะเป็นการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ไอ พี หกแปด แล้วก็ ไอ พี หกเก้า ใครแบบสายลุยโดนน้ำโดนฝนบ่อยๆจัดได้นะครับหรือจะเป็น Wi-Fi เจ็ด นะครับตัวนี้ก็ให้มาซึ่ง Wi-Fi ของ OnePlus แม่งดีมากจริงยอมรับเลยสมาร์ทโฟนแบรนด์ OnePlus นี่เป็นสมาร์ทโฟนที่แบบไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ไงแต่รับคลื่นสัญญาณดีตลอดเลยจะเป็นบลูทูธ ห้าจุดสี่นั่นก็ให้มา ห้าจี สอง ซิมก็ให้มาคือใช้งานดีมากครับถ้าเป็นสายแบบว่าต้องการ Wi-Fi แรงๆเอาไปใช้ในการ run speed test เน็ตพันเมก สองพันเมกที่บ้านซื้อได้เลยหรือตัว ไอ อาร์ Infrared นะครับตัวนี้ก็มีมาให้นะครับเผื่อว่าคุณจะเอาไปใช้ในการกดรีโมทตุ๊ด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 นะครับรีโมทแอร์รีโมททีวีอะไรเงี้ยเออก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคน่าจะประมาณนี้สำหรับ OnePlus สิบสาม นะครับเป็นเรือธงของ OnePlus ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ไม่มีรุ่น Pro เพราะว่าเขาถือว่าของเขาเนี่ยตัวเดียวจบส่วนเครื่องศูนย์ไทยคิดว่าไม่น่าเข้าไม่รู้สิแต่มันผ่านกสทชนะเว้ยแต่ว่า OnePlus สิบสอง ก็ผ่านกสทชนะเว้ยก็ไม่เข้าเหมือนกันต้องรอลุ้นว่ะต้องรอลุ้นจริงๆส่วนใครที่ซื้อมาแล้วเล่นแล้วเจออะไรชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์มาบอกพวกเราไว้ได้นะครับเราจะได้แบบว่าเออช่วยกันแชร์ข้อมูลนะหรือมีอัปเดตใหม่เอ้ยพี่ไม่ร้อนแล้วอ่ะมาแชร์กันได้เฮ้ยพี่อัปเดตแล้วถ่าย โฟร์ เค แล้วตัดอ่ะมาคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เพราะนี่คือการทดสอบของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ขอมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวจัดให้นะครับวันนี้ผมตั้มกับ OnePlus สิบสาม ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวีดัสครับ